นี่ ผัดกะหล่ำน้ำปลาใส่ไข่เค็มค่ะพี่น้องค่ะ <coughs> ขอเสนอ <coughs> ขอเสนอค่ะ ไข่เค็มค่ะ เดี๋ยวกระเทียมก่อน เทียมให้หอมๆน้ำมันบ่ใส่หลายดอกค่ะพี่น้อง ค่ะ พอกระทะมันเดือดแล้ว ก็เอาน้ำปลามา ใส่ขอบๆค่ะ นี่ค่ะพอกินน้ำปลาขึ้นแล้วก็สาดลงไปค่ะ นิดนึง งับไว้ค่ะ งับไว้จะข้าว เนาะค่ะ ไปกินข้าวเช้านี่แหละค่ะพี่น้องตักข้าวซ้ำนี้แล้ว ข้าวเช้าก็สำคัญค่ะ โอวัลตินก็ส่งไว้แล้ว เนาะค่ะมื้อนี้ก็ว่า กินสายบ่กะบ่สายปานใดเนาะค่ะก็พอดีล่ะเฮ็ดแล้วก็สิกินอันนี้ก็โอวัลติน อืมโอวัลติน โอวัลตินช้อนใหญ่อ่ะมา หลักกาอันนี้ไข่เค็มนี่ก็ใส่เข้าไปก่อนโคโลเคเลไปเลยค่ะ บ่ต้องบี้ ให้มันโคโลเคเลไปเลยค่ะ แล้วก็ส่ง จักหน่อยค่ะบ่ต้องสุกมากไม่เอาแค่สะดุ้ง เอาแค่สะดุ้งพอ อึ๊บอึ๊บ ตัดน้ำตาลนิดนึงนะคะ ให้มันมีรสชาติแบบ หวานสักหน่อย แต่ถ้าบางคนไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ดีค่ะ สาวาก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ ไม่ใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะ มาค่ะ สั่วค่ะพี่น้อง สั่วขึ้นสั่วลงมาสักสองสามที่ อืม บางคนมันก็ใส่หมูเนาะค่ะ อ่า มีความ รู้สึก <coughs> บ่อยากกินหมูนะคะพี่น้อง บ่อยากกินหมู อยากกินแบบ จังสี่นะคะ อยากกินแบบบ้านๆจังสี่ค่ะ เนาะค่ะเนาะ ซิมเบิ้งบาดนี้ มันไปทางซ้ายหรือไปทางขวา อืม มันมาพอดีค่ะพี่น้อง มันมาหม่องพอดี เสร็จค่ะพี่น้อง ไม่ให้สุกมากจนเกินไป นี่ค่ะพี่น้อง หน้าตาผัดกะหล่ำน้ำปลาใส่ไข่เค็มเนาะค่ะ ไข่เค็มก็ใส่เป็นชิ้นนั่นสิล่ะค่ะ เป็นชิ้นอย่างนี้เข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ บัดนี้ก็ตักหวดเข่า กินซะตัวอาหารอาหารสาวลินเองเด้อค่ะ อืม เดี๋ยว นี่ค่ะพี่น้อง ก็ต้องใส่สี ปรุงแต่งหรือซีอิ๊ว ดำซีอิ๊ว ขาวเนาะค่ะ กินเองค่ะ เนาะค่ะ มื้อเช้าของสาวานะคะ กินเบิดบออาจจะกินเน้นผักนี่แหละค่ะพี่น้องกินเน้นผักนี่แหละค่ะ เนาะค่ะ อ่า บ้านรักผักค่ะ อันนี้ก็คือไข่เค็มนะคะ ไข่เค็มค่ะ ใส่เป็นชิ้นเข้าไปอย่างนี้นะคะ ค่ะ ราดให้มันแล้วโลดค่ะแบบนี้ ให้มันจบในถ้วยเดียวกัน ถ้าเป็นของตัวเอง นะคะ หน้าร้านชั่วโมงเร็วๆไวๆ แล้วก็สิไปไปรษณีย์นะคะ แล้วก็เอาน้ำหวดจักหน่อยก่อน อ้าโถ ช่ำๆค่ะ ช่ำๆค่ะ ผัดกะหล่ำไข่เค็มนะคะ ราดข้าวหวดเลยค่ะ แบบฉ่ำๆนะคะ ฉ่ำๆข้วนตูดๆเนาะค่ะเนาะ มาค่ะพี่น้องกินน้ำกันมาจ้ะ ข้าวเช้าเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ข้าวเช้าเป็นอะไรที่สำคัญนะ แต่ถ้าทานขนมปังทานกาแฟก็โอเค แต่ถ้าสาวรินน่ะจะเป็นคนที่ท้องหนักค่ะ เนาะ เป็นคนท้องหนัก อ่า อะไรก็ข้าวนำ อะไรก็ข้าวนำค่ะ ฝากคลิปนะเด้อค่ะ ผัด กะหล่ำน้ำปลาไข่เค็มค่ะ นัวๆค่ะ ไปละจ้ะพี่น้องจ้า ขอบพระคุณค่ะ